สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะของทุกๆคนไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงเพศอะไรก็ตามถ้าสุขภาพดีก็คือพื้นฐานของความแข็งแรงเรามีบ้านน่ะถ้าบ้านเราเนี่ยแข็งแรงบ้านเราสะอาดบ้านเราเรียบร้อยเราก็อยู่สบายอย่างตัวดิฉันเองนะคะบางทีก็ต้องยอมรับค่ะว่างานยุ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็จะหาเวลาออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆก็มี หนึ่งถึงสอง ครั้งขยับตัวบ่อยๆให้ร่างกายมี movement ตลอดเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งง่ายๆพื้นฐานที่จะทำให้สุขภาพดีได้เช่นกันค่ะ รัฐบาลของเราเนี่ยก็เน้นในเรื่องการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่คิดว่าในปลายปีนี้ก็คงจะสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั่วทุกพื้นที่นะคะและมากไปกว่านั้นนะคะอย่างกรุงเทพมหานครเองเนี่ยค่ะก็มีการสนับสนุนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการสร้างสวนสาธารณะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะของกรุงเทพมหานครเองก็ส่งเสริมให้คนได้เดินค่ะนอกจากเราจะมีนโยบายดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะของสาธารณสุขแล้วเนี่ยเราก็ยังมีในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการกีฬาและการท่องเที่ยวด้วยค่ะที่เรียกว่า Thailand Grand Tourism and Sport Year ค่ะปีหน้านี้เราก็จะส่งเสริมให้ประเทศเราเนี่ยเป็นเมืองน่าน่าเที่ยวมากยิ่งขึ้น friendly กับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วกีฬาเองปีหน้าก็จะมีซีเกมค่ะแน่นอนก็หลังจากการสร้างบรรยากาศทุกอย่างแล้วก็อยากให้คนไทยเตรียมพร้อมค่ะอย่างที่เคยกล่าวไปในหลายๆเวทีค่ะว่ารัฐบาลกับประชาชนเองก็เหมือนหุ้นส่วนกันนะคะช่วยกันค่ะแน่นอนค่ะถ้าคนแข็งแรงรัฐแข็งแรงประเทศแข็งแรงแน่นอน เนื่องในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะคะให้มาร่วมงานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ